สวัสดีครับผม นะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดครับพาครอบครัวมาเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่ามอหินขาวนะครับ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณนะครับ ก็ในเขตพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ประชาชนพี่น้องเขาก็ นะครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวในวันหยุดในวันเทศกาลนะครับ ก็เป็น ที่สวยพื้นที่สวยงามนะครับ ในห้วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ การจัดสวนดอกไม้นะครับ ก็มีคนนะครับพี่น้องมาถ่ายสวนดอกไม้นะครับ มีดอกไม้มีหินหลายก้อนหลายทางนะครับ นี่ครับมอหินขาวนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเป็นลานกว้างนะครับ มองลงไปนู่นก็จะเป็นภาพวิวที่สวยงามนะครับ เป็นภาพวิวที่มองเห็นเขตพื้นที่อำเภอแก้งคร้อและอำเภอและจังหวัดอำเภอในจังหวัดชัยภูมินะครับผม โขดหินก็จะเป็นลักษณะรูปสัตว์นะครับเนาะเป็นการโพหินชันนะครับ มองไปโอ้สวยงามครับผมน่าท่องเที่ยวนะครับ หินต่างๆสวยงาม ครับ อันนี้คือบรรยากาศของมอหินขาวนะครับเนาะ หินที่ท่านผู้ชมเหลียวเห็นอยู่นั่นนะครับก็มีทั้งหมด5ก้อนนะครับ ถ้ามองดูดีๆก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของเสา5ต้นนะครับเพิ่นบอกว่าหินนี่มีอายุประมาณ175ล้านปีมาแล้วนะครับ การเกิดของหินก็เกิดจากการทับถมของตะกอนหินทรายแล้วก็ดินเหนียวนะครับ แข็งตัวกลายเป็นหิน แล้วก็เกิดจากการบีบตัวของเปลือกโลกนะครับ ทำให้เกิด รูปเป็นหินนะครับ แล้วก็เกิดการกัดเซาะกัดกร่อน นะครับ พังทลายนะครับของหินตามระยะเวลาจนกลายเป็นลักษณะของรูปหินต่างๆทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้มองเห็นและจินตนาการ ตามรูปของก้อนหินนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะมีหินอยู่ประมาณ3กลุ่มนะครับ ที่ อยู่บริเวณมอหินขาวนะครับ ก็จะมีกลุ่มแรกคือกลุ่มหินโครงสร้างนะครับ ก็ห่างจากนี้ประมาณ500เมตรนะครับ แล้วก็ หินล้านต้นไทรนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นหินผาหัวนาคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งจนถึงผาหัวนาคเลยครับมื้อนี้ นี่ครับเป็นหินที่เกิดขึ้นหลายๆรูปนะครับ สวยงามให้คน มนุษย์ให้นักท่องเที่ยวนะครับ มาทำการมาท่องเที่ยวมาพบเห็น แล้วก็มาดูเป็น รางวัลชีวิตนะครับ ความสวยงาม การของธรรมชาตินะครับ ที่สร้างขึ้นมาให้กับ พวกเรานะครับ ได้เห็นกันนะครับ สวยงามครับผมเด็กๆนักท่องเที่ยว ก็มาถ่ายครับผมดูสิครับ สวยปะครับ ครับพี่น้องครับจุดตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมผ่านหิน โขงช้างมาแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านหินลานต้นไทรมานะครับ ผมก็มาแวะ อีกจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้เขาเรียกว่าดงสนนะครับ ดงสนนี่ก็ จะอยู่ระหว่างมอหินขาวกับ ผาหัวนาคนะครับ จุดดงสนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าก็จะมีที่ขึ้นให้ไปชมวิวนะครับ เมื่อขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็นนะครับภูมิประเทศนะครับ เป็นภูเขาเป็นแผ่นภูเขากว้างนะครับ แล้วก็ เลยลงไปก็จะเป็นพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงและก็อำเภอเมืองนะครับ เป็นวิวที่สวยงามทำให้ในตอนเช้าๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะ มาดู หมอกนะครับ สวยงามที่ตรงจุดดงสนกัน นะครับเนาะโอ้น่าสนใจครับ สนใจน่าสวยงามครับผม ครับตอนนี้ก็ยืนอยู่บริเวณลานกางเต็นท์ของผาหัวนาคนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ กำลังมากางเต็นท์กันเกือบเต็มแล้วนะครับ พื้นที่ก็เยอะนะครับ ช่วงนี้ นะครับนักท่องเที่ยวทริปต่างๆนะครับ มาช่วยกัน กางเต็นท์นะครับ เพื่อจะรอชมบรรยากาศอากาศหนาวๆนะครับ ในตอน ค่ำๆกลางคืนนะครับเนาะ นี่ครับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับที่เดินออกมาจากลานกางเต็นท์ผาหัวนาคนะครับ ก็จะเป็น มองดูเป็นจุดสูงสุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มองลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ทั้งหมอกแล้วก็ทั้งแสงอาทิตย์นะครับ จุดตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นจุด หม่องเบิงตะเวนสั้นครับหม่องเบิงตะเวนดาวมีไว้เบิงก็คือตอนเช้าๆนะครับ นักท่องเที่ยวหลังจากตื่นออกมาจากเต็นท์จาก เต็นท์ที่นอนแล้วนะครับ ก็จะมา ชมตะเวนขึ้นนะครับ ตะเวนขึ้นตะเวนตกอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่ง จะเป็น จุดที่ สวยงามครับ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับ เมื่อเดินออกไปนะครับ ก็จะมีที่ให้ขึ้นไป เบิงนะครับ ภูมิประเทศเบิงในวิวข้างล่างนะครับ ภายในอำเภอทั้งอำเภอหนองบัวแดงอำเภอเมืองนะครับ สวยงามนะครับ มีหมอก มีควันนะครับ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมา ยืนถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับ ถือว่าได้บรรยากาศครับ สวยงามมากครับผม ตรงนี้นะครับเนาะดูเบิ้งครับคุณนะครับ มองลงไปครับ โอ้ครับคุณนะ สวยงามครับมองไป นะครับ สวยอีหลีครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ จุดเดินขึ้น ผาหัวนาคนะครับ เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติผาหัวนาคนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็น ลักษณะ ลาดปูนนะครับ ขึ้นไปชมวิวระยะห่างจากผา ทางขึ้นนะครับ ก็ประมาณเกือบ200 เมตรนะครับ จะถึงที่ชมวิวนะครับผาหัวนาคนี่ก็ เรียกตามลักษณะของโขดหินที่ยื่นออกไปในหน้าผานะครับ เป็นลักษณะของ หินแหลมนะครับ มองดูแล้วเหมือนกับหัวพญานาคที่โผล่ออกไปนะครับ ตามหน้าผานะครับ ก็ทำให้ นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นิยมมาเดินชมแล้วก็ชมวิวนะครับว่าได้บรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็ได้ความรู้สึกหนาวเย็นสดชื่นนะครับ จุดตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมายืนถ่ายรูปแล้วก็นะครับ แล้วก็มาชมวิวนะครับ ว่าเป็นจุดแรกนะครับ จุดต่อไปก็เป็นลักษณะการขึ้นไปบนหน้าผานะครับ โขดหินต่างๆ ก็จะมองเห็นเป็นภาพวิวสวยงามนะครับ ในพื้นที่ทั้งหนองบัวแดงทั้งอำเภอเมืองนะครับเนาะนี่ครับก็จะเป็นลักษณะของผาหัวนาคที่ยื่นออกไปนะครับทุกคนนักท่องเที่ยวก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีเส้นทางให้ศึกษาไปเรื่อยๆ ก็จะสวยงามครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ได้เห็นมอหินขาว และผาหัวนาคแล้วทำให้อยากมาเที่ยวกันเลยไหมล่ะครับ หากชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีทริปดีๆ จะนำมาฝากเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ